สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนัก ประจำวันอังคารที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทอดพระเนตรงานศิลปหัตถกรรมชั้นเอกของสาธารณรัฐประชาชนจีน ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปหัตถกรรม และมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีน
วันที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสิบห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปพิพิธภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมและมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีน ทอดพระเนตรผลงานศิลปะสมบัติแห่งชาติจีนที่สำคัญคือหยกแกะสลักศิลปินแห่งชาติ สี่สิบ คนร่วมกันสร้างสรรค์ นำหยกชิ้นใหญ่ที่กระทรวงทรัพยากรแห่งชาติจีนหาได้ แบ่งเป็น สี่ ส่วน คิดออกแบบแกะสลักอย่างประณีต ชิ้นที่ใหญ่ที่สุดคือหยกแกะสลักเป็นภูเขาไถซาน โถกำยานที่สกัดเอาเนื้อหยกด้านไปสลักเป็นรูปสัตว์มงคลของจีนทำเป็นฝา ฉากกั้นหยกสลักภาพมังกรเก้าตัวใช้หยกส่วนที่สวยที่สุดและเนื้อดีที่สุด และหยกแกะสลักเป็นกระเช้าดอกไม้ ศิลปินแห่งชาติใช้เวลา สิบแปด ปีสร้างสมบัติของชาติทั้ง สี่ ชิ้นอย่างวิจิตรงดงาม การสร้างสรรค์ศิลปะสำคัญเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างชาติ บำรุงวัฒนธรรมให้กลับฟื้นขึ้น หลังจากชาติบ้านเมืองระส่ำระสาย พิพิธภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมและมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติจีนเป็นศูนย์วัฒนธรรมระดับชาติสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวสาธารณรัฐประชาชนจีนเดิมชื่อพิพิธภัณฑ์ศิลปหัตถกรรมจีน ตั้งอยู่ที่เขตซีเฉิงของกรุงปักกิ่ง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะกรรมาธิการพัฒนาและปฏิรูปแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีนอนุมัติให้สร้างพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ณพื้นที่ใกล้สนามกีฬาโอลิมปิกและหอนิทรรศการประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์จีนเปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวบรวมและจัดแสดงศิลปหัตถกรรมชั้นนำของสาธารณรัฐประชาชนจีนรวมถึงวัตถุที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้และวัตถุที่แสดงถึงวัฒนธรรมดั้งเดิมและวัฒนธรรมท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีนปัจจุบันเก็บรักษาและจัดแสดงศิลปหัตถกรรมรวม สิบเอ็ด หมวดมีมากกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ชิ้นได้แก่หยกแกะสลักหินแกะสลักไม้แกะสลักงาช้างแกะสลักผ้าปักเครื่องเซรามิกและผลงานศิลปะพื้นบ้านส่วนใหญ่เป็นผลงานศิลปะและงานฝีมือที่ทำในยุคหลังการก่อตั้งประเทศจีนสมัยใหม่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปมหาศาลาประชาชนพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายหวังอี้สมาชิกกรมการเมืองผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกลางด้านกิจการต่างประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีพระราชปฏิสันถานด้วยเรื่องความสัมพันธ์อันดีที่มีต่อกันมายาวนานกล่าวชื่นชมสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในฐานะที่ทรงเป็นมหามิตรช่วยผลักดันให้มิตรภาพจีนไทยแน่นแฟ้นมีเสถียรภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีนจีนยังคงเป็นมิตรที่ดีของไทยและขยายความร่วมมือใหม่เพิ่มขึ้นเสมอพร้อมสนับสนุนความร่วมมือกับไทยในทุกๆด้านสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริจะจัดงานสัมมนาวิชาการความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพื่อร่วมกันฉลองในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยจีน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องรับรองโรงแรมไชน่าเวิลด์พระราชทานเลี้ยงอาหารกลางวันแก่อดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและอดีตพระอาจารย์ถวายพระอักษรภาษาจีนได้พระราชทานของที่ระลึกและมีพระราชปฏิสันถานอย่างใกล้ชิด การเสด็จพระราชดำเนินเยือนจีนทุกครั้งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะทรงพบกับอดีตเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยและพระอาจารย์ภาษาจีนมิได้ขาดเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีทำให้อดีตเอกอัครราชทูตและพระอาจารย์ซาบซึ้งในพระราชจริยวัตรอันงดงามและสมควรเป็นแบบอย่างแก่คนทั้งปวง เวลา สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งเพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทไชน่าแอร์เที่ยวบินที่ ซี เอ สี่หนึ่งหนึ่งหก เสด็จพระราชดำเนินไปยังนครเฉิงตูมณฑลเสฉวนใช้เวลาบินประมาณ สองชั่วโมงสี่สิบห้านาที ถึงยังท่าอากาศยานนานาชาติฉางหลิว นครเฉิงตูหลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้วสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมริตคาตันเฉิงตูที่ประทับ รัฐบาลจีนสนับสนุนการอนุรักษ์ซ่อมแซมและพัฒนาวัตถุทางวัฒนธรรมตลอดจนศิลปวัตถุสร้างพิพิธภัณฑ์ให้คนในชาติได้ศึกษาประวัติศาสตร์ของตนเองและรู้จักคุณค่าทางวัฒนธรรมนอกจากนี้ยังให้เกียรติบุคคลสำคัญเสมอ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครเฉิงตูมณฑลเสฉวนสาธารณรัฐประชาชนจีน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้บาดเจ็บและเชิญพวงมาลาวางหน้าหีบศพเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ วันนี้ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญแจกันดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ร้อยเอกชยุทธสุขบูสิบเอกสุรเดชสังขวงศ์อาสาสมัครทหารพรานอาดนัยสุหลงอาสาสมัครทหารพรานสามะแอดือมาลีและอาสาสมัครทหารพรานสมานลีอาแดเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ สี่หกหนึ่งสาม กรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ที่บาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก ดักซุ่มยิงใส่รถยนต์ที่บริเวณหน้ากูโบบลูกาฮิเลตำบลบาตงอำเภอรือเสาะขณะเดินทางกลับจากพิธีร่วมละศีลอดและร่วมกับชาวบ้านสร้างซุ้มประตูมัสยิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมา นอกจากนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพอาสาสมัครทหารพรานประคองสุทนังและอาสาสมัครทหารพรานวิทยาปวงงามเจ้าหน้าที่ทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ สี่หกหนึ่งสาม กรมทหารพรานที่ สี่สิบหก ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกัน โอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประทานวางที่หน้าหีบศพด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพเป็นกรณีพิเศษและพระราชทานเพลิงศพแก่อาสาสมัครทหารพรานทั้งสองนายซึ่งทางครอบครัวของอาสาสมัครทหารพรานทั้งสองนายต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์พลเอกดาว์พงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีติดตามการดำเนินงานภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นโดยในปีนี้มีการจัดสรรงบประมาณ เก้า โครงการหลักสำหรับการยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจฐานรากการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ของชุมชนสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์การลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในพื้นที่และการใช้องค์ความรู้ทางวิชาการมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นจากหิ้งขึ้นสู่ห้างในพื้นที่เป้าหมายในจังหวัดปทุมธานีสระแก้วและส่วนหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมกับรับฟังกระบวนการพัฒนาและยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษให้แก่นักศึกษาทั้งในระดับมาตรฐานกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมและจุดเน้นเฉพาะสาขาที่ต้องมีสมรรถนะภาษาอังกฤษเฉพาะทางเป็นพิเศษและการยกระดับกระบวนการผลิตครู ในช่วงบ่ายองคมนตรียังได้เยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์ที่จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการผลิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะและคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่มีจุดเด่นด้านห้องปฏิบัติการทางอาหารที่มหาวิทยาลัยเล็งเห็นความสำคัญของการผลิตกำลังคนที่จะนำซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยสู่สากลด้วย
ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาคหนึ่งปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมมอบประกาศนียบัตรและเครื่องหมายหลักสูตร วันนี้ที่ห้องสอนอบรมศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคหนึ่งค่ายพระรามหกอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีได้จัดให้มีพิธีปิดการฝึกอบรมหลักสูตรจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาคหนึ่งรุ่นที่สี่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ถึง เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคัดเลือกข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ ประชาชน นักเรียนนักศึกษาจาก ยี่สิบหก จังหวัดภาคกลาง เข้าฝึกอบรม และเป็นรุ่นแรกที่ได้คัดเลือกเยาวชนคนรุ่นใหม่ เข้าร่วมฝึกอบรมเพื่อให้เป็นตัวอย่างที่ดีแก่สังคม มีจิตสาธารณะ ทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เป็นกำลังหลักในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่อชุมชน สังคม และประเทศชาติโดยมีภารกิจที่สำคัญในการสร้างความร่วมมือ การทำประโยชน์ให้กับสังคมส่วนรวม ตลอดจนนำความรู้ความเข้าใจในแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร อันเป็นการสนองพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริไปพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนและพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าต่อไป
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรมและดิฉันธนสรอมตยกุลลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ